มันเกิดความเสียหายเพราะเรา
งั้นเดี๋ยว ผม งั้นเดี๋ยวนั่งคอยก่อนก็ได้ครับนั่งคอยเดี๋ยวผมจะลองไป ปรึกษาดูกันว่าเพราะที่แรกผมคิดว่า เกิดที่นราธิวาสถ้านราธิวาสก็จะให้ไปกองปราบ แต่ถ้าเกิดทั่ว
ภูริตอนนั้นเป็นผู้ฝึกค่ะ
ลงมือไหม
คือ
ร่วม
การสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ลงมือแต่คือเรามีเอกสารลับที่เป็นการสอบของกองทัพบกเองที่ยืนยันว่าร้อยโทภูริอยู่ในเหตุการณ์เป็นคนประจานคนตาย แล้วก็รับรู้ว่ามีการซ้อมแต่ไม่ห้าม แต่เบื้องต้นเนี่ย
ร่วมอยู่ด้วย
เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงของเรื่องจริงๆเนี่ยคืออะไรเพราะเนื่องจากว่าคู่กรณี ในผู้ต้องหาเองก็มีการมา คุยกับเราเป็นการส่วนตัวว่าเขาไม่ได้กระทำเราก็บอกว่าให้เขาพิสูจน์ตัวเอง แต่เรายินดีช่วยถ้าหากว่าคุณไม่ได้กระทำจริงอะค่ะ
ตอนนั้นเขายศอะไรตอนเกิดเหตุ
ตอนนั้นเป็นร้อยโทค่ะ
ตอนนี้ยังร้อยโท
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นร้อยเอกค่ะแต่ว่าได้รับทราบมาว่ารอประดับยศเป็นพันตรีต่อค่ะ
แล้วทางกองทัพเขาดำเนินการว่ายังไง
คือกองทัพบกเขาก็บอกว่ากรณีของเราเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าในส่วนของภาคราชการเนี่ยก็คือเป็นส่วนของกองทัพบกเขากำลังดำเนินการอยู่เนื่องจากว่ามัน อาจจะมีการ คล้ายๆว่ามีการช่วยเหลือกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเนื่องจากว่ากรณีของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับ พ่อของผู้กระทำความผิดเนี่ยมีอิทธิพลค่อนข้างใหญ่หน่อยอะค่ะมันก็เลยเป็นประเด็นต่อสู้กันมา